สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆกองหนึ่งอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ เป็นทั้งรายงานการขุดค้นของกรมศิลปากร แล้วก็บทความวิชาการอีกหลายชิ้นเลย ทั้งหมดเนี่ยพูดถึงเรื่องเดียวกัน คือเรื่องเรือจมที่เกาะคราม ซึ่งหลายคนอาจจะเอ๊ะ คุ้นๆชื่อนี้ เพราะเคยได้ยินจากละครดังอย่างบุพเพสันนิวาสที่แม่หญิงการะเกดเคยพูดนะคะ
ใช่เลยครับ ฉากนั้นฉากเดียวเลยนะทำให้คนสงสัยกันทั้งประเทศเลยว่า เอ๊ะ เรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
นั่นนะสิคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าจากซากเรือโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับยุคทองของการค้าทางทะเลในสมัยอยุธยา และที่สำคัญนะคะ คือเรื่องราวเบื้องหลังการค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันทั้งน่าทึ่ง แล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันเลย
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การเจอเรือโบราณธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดกำเนิด คือปฐมบทของงานโบราณคดีใต้น้ำในประเทศไทยแบบเป็นทางการเลยทีเดียว แล้วเรื่องราวมันก็พลิกผันชนิดที่ว่าเอาไปเขียนเป็นบทหนังได้สบายๆเลย
อือหือ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นในปีพศ 2517 ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี เริ่มจากชาวประมงคนหนึ่งที่ออกไปลากอวนตามปกติเลยค่ะ แต่แล้วอวนของเขากลับไปติดเข้ากับอะไรบางอย่างใต้ทะเล
ใช่ครับ แล้วไอ้สิ่งที่ติดขึ้นมากับอวนนั่นแหละครับ คือตัวจุดประกายเรื่องราวทั้งหมดเลย มันคือไหโบราณใบหนึ่ง
ไหโบราณ
ครับ แล้วข่าวการค้นพบนี้แบบว่ามันแพร่กระจายไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งอีก จากการค้นพบโดยบังเอิญ กลายเป็นยุคตื่นสมบัติแบบเต็มรูปแบบเลย
โอ้โห
ทุกคนแห่กันไปที่เกาะครามครับ แม้ว่าจะเป็นนักดำน้ำอาชีพ มือสมัครเล่น หรือใครก็ตามที่หวังจะรวยทางลัด พากันไปงมหาเครื่องสังคโลกเพื่อเอามาขาย
นึกภาพออกเลยค่ะ คงจะโกลาหลวุ่นวายกันน่าดูเลย แต่ความบ้าคลั่งนี้มันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยความเข้าใจเรื่องการดำน้ำลึกมันยังมีน้อยมากๆ
น้อยมากจริง ๆ ครับ สิ่งที่หลายคนไม่รู้จักในตอนนั้นคือ โรคจากการลดความกดอากาศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโรคน้ำหนีบ คือเรือลำนี้เนี่ยมันจมอยู่ที่ความลึกประมาณ 40 เมตร
40 เมตร
ครับ ซึ่งถือว่าลึกและอันตรายมากสำหรับเทคโนโลยีกับความรู้ในสมัยนั้น นักดำน้ำจำนวนมากดำลงไปโดยที่ไม่มีความรู้เรื่องการพักเพื่อปรับแรงดันตอนขึ้นสู่ผิวน้ำเลย
อ๋อ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คงเหมือนกับการที่เราเขย่าขวดน้ำอัดลมแรงๆ แล้วก็เปิดฝาทันทีเลยใช่ไหมคะ ฟองก๊าซมันก็จะพุ่งพรวดออกมา ในร่างกายคนเราก็คงคล้ายๆกัน ก๊าซไนโตรเจนที่สะสมในเลือดตอนอยู่ใต้น้ำลึก พอขึ้นมาเร็วเกินไปมันก็ขยายตัวเป็นฟองไปอุดตันตามเส้นเลือด
ถูกต้องเลยครับ เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมาก ผลลัพธ์ก็คือมีคนเสียชีวิตจำนวนมากครับ และอีกหลายคนต้องพิการเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตเลย เป็นราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส เพื่อแลกกับสมบัติโบราณ
ท่ามกลางความวุ่นวายแล้วก็โศกนาฏกรรมนี้ ทางการก็เข้ามาจัดการ แต่ก็เจอกับปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะ คือเรารู้แล้วแหละว่านี่คือแหล่งโบราณคดีที่สำคัญมาก แต่เราไม่มีทั้งคน ไม่มีทั้งเครื่องมือที่จะทำงานในความลึกขนาดนั้นได้เลย
ใช่ครับ นี่คือทางตันที่น่าหนักใจมากๆ แต่จุดนี้เองครับ ที่เรื่องราวมันพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันนำไปสู่ความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ระหว่าง3ฝ่าย คือกรมศิลปากร กองทัพเรือไทย และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีใต้น้ำจากเดนมาร์กครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทีมจากเดนมาร์กนี่คือ ทีมธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่คือทีมเดียวกันกับที่เคยขุดค้นเรือไวกิ้งจนโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
โอ้โห ทีมขุดเรือไวกิ้งเลยเหรอคะ
ครับ การที่ทีมระดับนี้ยอมเดินทางข้ามทวีปมาช่วยเราเนี่ย มันบอกเป็นนัยๆเลยว่า สิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้ทะเลที่เกาะคราม ต้องไม่ใช่แค่เรือสินค้าธรรมดาธรรมดาแน่นอน นี่คือการยกระดับงานโบราณคดีไทยสู่มาตรฐานสากลเป็นครั้งแรกเลยครับ
โอเคค่ะ การร่วมมือกับทีมขุดเรือไวกิ้งนี่มันยกระดับความน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะคะ ว่าแต่ในเรือลำนั้นมันมีอะไรกันแน่ ที่ทำให้คนยอมเสี่ยงชีวิต แล้วก็ทำให้ทีมระดับโลกต้องเดินทางมาดูกันขนาดนั้น
เอาละครับ ก่อนจะไปดูสินค้าเรามาดูลักษณะเรือกันก่อน ตัวเรือเป็นเรือสำเภาท้องแบนขนาดใหญ่เลยครับ ยาวกว่า 21 เมตร สร้างจากไม้ชั้นดีของบ้านเราอย่างไม้สักและก็ไม้ตะเคียนทอง เป็นเรือที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุกสินค้าโดยเฉพาะเลย
และสินค้าในระหว่างเรือนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนแคปซูลเวลาดีๆ นี่เอง ที่น่าทึ่งคือปริมาณของที่เจอ มีเครื่องถ้วยสังคโลกมากกว่า 5,000 ชิ้น
5,000 ชิ้นครับจำนวนมหาศาลขนาดนั้น มันบอกเราว่าการผลิตเครื่องปั้นดินเผาของเราในยุคนั้นเนี่ยต้องอยู่ในระดับอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกจริงๆ และไม่ใช่แค่ปริมาณนะครับ คุณภาพก็สุดยอด เครื่องสังคโลกที่ว่านี้ก็คือเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสีเขียวไข่กา หรือที่เรียกกันว่าเซลาดอน
อ๋อ เซลาดอน
ครับ จากแหล่งเตาเผาที่ศรีสัชนาลัยและก็สุโขทัยถือเป็นสินค้าพรีเมียมของสยามเลยที่ตลาดต่างชาติแย่งกันซื้อ
แล้ววิธีการแพ็คของของคนสมัยก่อนก็น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือเรามักจะนึกว่าไหมีไว้ใส่ของเหลว แต่บนเรือลำนี้ไหสี่หูใบใหญ่ๆ จากแหล่งเตาแม่น้ำน้อย กลับทำหน้าที่เหมือนตู้คอนเทนเนอร์ในปัจจุบันเลย คือเขาเอากระปุกหรือถ้วยชามเล็กๆจำนวนมากยัดเข้าไปข้างในไหอีกทีหนึ่ง เป็นภูมิปัญญาด้านโลจิสติกส์ที่ฉลาดมากค่ะ
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของระบบการค้าในยุคนั้น แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ในเรือไม่ได้มีแค่ของจากสยามอย่างเดียว เรายังเจอเครื่องถ้วยจากเวียดนามปะปนอยู่ด้วย
อ่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าเรือลำนี้ไม่ใช่แค่เรือขนส่งสินค้าจากสยามไปขายอย่างเดียว แต่มันอาจจะทำตัวเหมือนรถบรรทุกเฟเด็กซ์ในยุคโบราณเลย คืออาจจะแวะรับส่งของตามเมืองท่าต่างๆ ในภูมิภาคนี้ด้วย สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับบทบาทของอยุธยาในตอนนั้นบ้างคะ
บอกว่าอยุธยาไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตเพื่อส่งออกครับ แต่เป็นศูนย์กลางหรือฮับทางการค้าของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง เรือจากอยุธยาทำหน้าที่รวบรวมสินค้าจากที่ต่างๆ เพื่อส่งออกไปยังตลาดที่ไกลขึ้นไปอีก และแน่นอนบนเรือก็ต้องมีสินค้ามูลค่าสูงอย่างอื่นด้วย นั่นก็คือ งาช้างครับ
งาช้าง
ครับ เราเจองาช้างถึง 4 คู่หรือ 8 กิ่ง ซึ่งเป็นของป่าที่ชาวต่างชาติทั้งจีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ชาติตะวันตกอย่างฮอลันดา ฝรั่งเศส ต้องการตัวสูงมาก
เครื่องถ้วยหลายพันชิ้น งาช้าง ทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นเรือสินค้าที่สำคัญมาก แต่มีของอยู่ชิ้นหนึ่งที่เจอโดยบังเอิญแท้ๆ แต่กลับกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อาจจะพลิกเกมทำให้เราต้องมองเรือลำนี้ใหม่ทั้งหมดเลย ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรือพ่อค้าธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ นี่คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้เลย คือในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังล้างทำความสะอาดไหเคลือบสีน้ำตาลใบหนึ่งอยู่ ก็มีวัตถุเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง หลุดออกมาจากในไห ตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจ แต่พอเอามาล้างดูดีๆ ทุกคนถึงกับตะลึง มันคือ จี้ทองคำฝังทับทิม รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ
จี้ทองคำเลยเหรอคะ แค่จี้ทองคำอาจจะยังไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ฝีมือเชิงช่างครับ ลักษณะการขึ้นรูปทอง การฝังทับทิมเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับเครื่องทองหลวงที่พบในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ
กรุวัดราชบูรณะที่อยุธยานั่นเหรอคะ
ถูกต้องครับ เหมือนกับเป็นช่างฝีมือกลุ่มเดียวกันทำขึ้นมาเลย ซึ่งกรุวัดราชบูรณะเนี่ยเป็นที่เก็บสมบัติของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยา นี่จึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงเรือลำนี้เข้ากับราชสำนักหรือชนชั้นสูงระดับสุดยอดของกรุงศรีอยุธยาโดยตรงเลยครับ
โอ้โห จากเรือสินค้าธรรมดากลายเป็นเรือที่อาจจะมีสายสัมพันธ์โดยตรงกับราชสำนัก สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาคือ เรือลำนี้มันมาจากยุคไหนกันแน่คะการหาอายุนี่เขาทำกันยังไง กับไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำมาหลายร้อยปี
มันคืองานแบบนักสืบเลยครับ เราต้องใช้หลักฐานหลาย ๆ ทางมาประกอบกัน อย่างแรกเลยคือตัวโบราณวัตถุเอง รูปแบบของเครื่องถ้วยสังคโลกที่พบบนเรือเนี่ย เป็นรูปแบบที่นิยมผลิตกันในสมัยอยุธยาตอนต้น อันนี้เป็นหลักฐานจากมุมมองของนักประวัติศาสตร์ศิลปะ
แต่นั่นก็ยังเป็นแค่การคาดคะเนจากรูปแบบใช่ไหมคะ เราต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเพื่อความแม่นยำ
ถูกต้องครับ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมาก นักโบราณคดีได้เก็บตัวอย่างไม้จากตัวเรือ แล้วก็แม้กระทั่งเศษไม้ไผ่ที่ใช้เป็นวัสดุกันกระแทกสินค้า เพื่อนำไปตรวจหาค่าอายุด้วยวิธีเรดิโอคาร์บอนหรือคาร์บอน 14
ซึ่งผลที่ได้ก็น่าทึ่งมาก เพราะผลการตรวจจากหลายห้องปฏิบัติการเลย ทั้งในและต่างประเทศ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มันชี้ไปที่ช่วงเวลาเดียวกันอย่างแม่นยำ
แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ คืออยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 หรือราวๆปีพศ 1843 ถึง 1993 พอเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาประกบกับหลักฐานทางโบราณคดีอื่น ๆ นะครับ ภาพทั้งหมดก็ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย เรือเกาะครามน่าจะถูกสร้างและอับปางลงในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
อยุธยาตอนต้น
ครับ คาดว่าอยู่ในช่วงระหว่างรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ไปจนถึงสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นยุคที่การค้าทางทะเลของสยามรุ่งเรืองถึงขีดสุด
มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่เราสามารถประติดประต่อเรื่องราวได้มากมายขนาดนี้ เรารู้ว่าเรือมาจากยุคไหน บรรทุกอะไร มีความสำคัญระดับไหน แต่มีอยู่หนึ่งปริศนาสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้นั่นคือ บทสุดท้ายของเรื่องราวเรือลำนี้ทำไมมันถึงจมลงล่ะคะ
นั่นยังคงเป็นความลับที่ท้องทะเลแห่งเกาะครามยังคงเก็บงำเอาไว้ครับ เราทำได้แค่สันนิษฐาน อาจจะเจอพายุรุนแรงกระทันหัน อาจจะถูกโจรสลัดปล้น หรืออาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาที่ทำให้เรืออับปางลง ซึ่งเราอาจจะไม่มีวันได้รู้คำตอบที่แท้จริงเลยก็ได้
ถึงอย่างนั้นเรื่องราวของเรือจมเกาะครามก็เป็นมากกว่าแค่ซากเรือโบราณนะคะ มันคือจุดเปลี่ยนที่ก่อกำเนิดงานโบราณคดีใต้น้ำของไทย และเป็นหน้าต่างบานสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของการพาณิชนาวีในอาณาจักรอยุธยาอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าขบคิดตามมาก็คือ เรือเกาะครามเป็นเพียงหนึ่งในเรืออย่างน้อย 18 ลำที่ถูกค้นพบตามเส้นทางการค้าโบราณในอ่าวไทย และเรื่องราวของเรือเกาะครามถือเป็นกรณีที่โชคดีมากที่ได้รับการศึกษาอย่างเป็นระบบ แต่เรือลำอื่นๆ ไม่ได้โชคดีแบบนั้น
หมายความว่ายังไงคะ
มีรายงานว่าแหล่งเรือจมที่พัทยาถูกนักล่าสมบัติใช้ระเบิดเพื่อทำลายตัวเรือ แล้วเข้าไปขโมยของข้างใน
อะไรนะคะ ใช้ระเบิดเลยเหรอ
ครับ หรือแหล่งเรือจมที่เกาะกระดาษก็ถูกลักลอบขุดค้นทำลายอย่างหนักมานานหลายปี มรดกทางประวัติศาสตร์เหล่านี้กำลังถูกทำลายไปเร็วกว่าที่เราจะเข้าไปศึกษาได้ทันเสียอีก
ฟังแล้วล่าใจหายมากเลยค่ะ
สิ่งนี้จึงนำมาสู่คำถามที่สำคัญมากในปัจจุบันครับว่า ในขณะที่เทคโนโลยีทำให้เราเข้าถึงโลกใต้ทะเลได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน เราจะสร้างสมดุลระหว่างความตื่นเต้นในการค้นพบ กับความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องมรดกทางประวัติศาสตร์ที่เปราะบางเหล่านี้ ไม่ให้สูญหายไปตลอดกาลด้วยน้ำมือของคนเพียงไม่กี่คนได้อย่างไร
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ